เดี๋ยวเอามือก่อนเอามือก่อน
โอ้ยตัวมันใหญ่จังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากลัว
นู่นตัวผู้วิ่งนู่นแล้ว
ย้อนลงกดลงไป
นี่อยู่นู่นแหละ
ช่อนเหรอ
ช่อนนั่นน่ะ
เออ
ตัวใหญ่
ช่อนยักษ์
ที่เข้าชังแหละ
โอ้ยใครทิ้งเบ็ดสบิกิงี้เนี่ยมันเหยียบเลือดท่วม
พี่อย่าให้เข้าใต้ท้องนะกดคันไปเยอะๆนะ
อย่าไปยอมมัน อย่าเพิ่งไปยอมมันไอ้บอย
ไปไหนแล้ววะ
นี่นี่นี่ตัว
เฮ้ยตัวไม่ใช่อีกตัวนึงอ่ะ
อุ้ยเฮีย
ตัวนึงออกไปนู่น
เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน
อันนี้มันมันรอเดี๋ยวมันรอมันรอเรียกพวกมันแล้ว
ดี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 ไปไป
ปลาช่อนเหรอไม่ใช่ฉลามเหรอเนี่ย
ประคองไว้นะ
เอาให้อยู่นะ
คิดหลบ
พี่อย่าไปงัดสวนนะ อย่าไปงัดสวนนะ อย่าไปงัดสวนนะ
จุ่มคันด้วยไอ้บอยจุ่มคันตาม จุ่มคันตาม
ค่ะ
เดินมานี้ เดินมานี้ดิจุ่มคันตามแล้วมึงพยายามเก็บเฮ้ยจุ่มไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกดคันลงลึกๆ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 อุ๊ย
ปล่อยปล่อยไปอีกปล่อยไปอีก ปล่อยปล่อยปล่อยเบรกปล่อยเบรก เฮ้ยมันกินเต็มปากแล้วเนี่ยออกมายังออกมายังออกมายังออกมาแล้วออกมาแล้วเอา
กดคันลงลึกๆนะถ้าเกิด
เนี่ยลอยฝั่งนี้ครับ
ไอ้ตัวเนี่ยเอ้ยปลาเหยื่อโยนไม่ทันน่ะปลาเหยื่อโยนแล้วซัดทันทีน่ะ
เยอะ
ค่อยๆค่อยๆเอะเกี่ยวให้อยู่นะจับตะขอให้ดีนะ
จะแดกเหามันไหมล่ะ
เวลามันเข้ามาตรงนี้พี่ต้องเก็บสายให้สั้น
เอ้ย มาแล้วเข้ามาแล้ว
มาแล้วมันพาทัวร์อยู่ จุ่มลงไปจุ่มลงไปคันจุ่มลงไป
กดคันลงลึกๆ กดค่อยๆค่อยๆปลามันมันไม่ มันจะหมดแรงแล้วแต่มันเวียนอย่างเงี้ยมันจะหมดแรงกดคันลงลึกๆอีกลึกๆอีกลึกๆแล้วพยายามงัดออก ลึกๆแล้วพยายามงัดออกลึกๆ
นั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง นั่นแหละ นั่นแหละเก็บมาเก็บมา
ลอยไปแล้วลอยไปแล้วลอยไปแล้ว
เก็บสาย เก็บสายปั๊มสั้นๆ อย่าให้สายหย่อน
นี้
มีคู่ด้วย
ยังออก
อย่าให้สายหย่อนนะ
น่าสงสารเนอะ
ตัวนี้เก็บสาย ตัวนี้เก็บสาย
เอะเกี่ยวให้จับตะขอตรงนี้ เกี่ยวให้อยู่ เกี่ยวแล้วจับ อย่าเพิ่งเอาสายไปอย่าเพิ่งเอาลงไปอย่างนี้เดี๋ยวไปเกี่ยวสายเขา
ลงแล้ว ลงแล้ว มุด
อืมสะบัดด้วยเอานะ
ไปแล้วปล่อยปล่อยปล่อย
ไปแล้ว
ปล่อยปล่อยใจเย็น
ปล่อยปล่อยปล่อยไปปล่อยไป
ตั้งคันไว้อย่าไปนอนคันตั้งคันไว้ตั้งไว้เออตั้งไว้งั้นใจเย็นใจเย็นค่อยค่อยค่อยๆ
แสดงว่ามันกินเต็มปากเลยนะ
เต็มปากที่ไหนอ่ะลิ้นปาก
แหมเอ้ยอีกจานนึงเมื่อกี้พี่ไปลงข้างนู้นแล้วปลาอะไรกินอ่ะ
ปลาวัวมากินตั้งแต่ทีแรกแล้วต่อตุ๊บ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 เลย
ปลาวัว อืม
ไม่ไหวแล้วเว้ย ตรงเนี้ยอย่าให้มันมานะ มันจะเข้าสังนะ
นี่นี่ตัวอยู่นี่นี่
ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะพี่
อ๋อ
ตัวนี้แหละ
งัด
อ่ะลอยนะถ้ามันลอยนะมันชอบมันก็สายมันลอยไปนู่น เนี่ยอยู่ข้างหน้าพี่แหละ
อยู่อยู่ข้างหน้ามึงไงแต่อยู่ข้างล่างจุ่มคันไว้
ถ้าเข้าใต้ท้องอ่ะ กดคันลงลึกๆ แล้วก็งัดพยายามงัดออกไปข้างหน้า กดปลายคันจุ่มน้ำลงลึกๆเลยแล้วงัดให้ออกไปข้างหน้า งัดให้ออกไปข้างหน้าพี่นะ งัดให้ออกไปข้างหน้าพี่ตรงๆ
เออเอาไว้
งัดให้ออกไปหน้าพี่ตรงๆ เพราะท้องเรือมีเปลือกหอยมีอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวไม่มีใครส่งลูกปลาเลยใช่ไหมเนี่ย
กลัวติดไง
กว้าง
เออจะขาดใจแล้วเว้ย
พี่ตะวัว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ต้องไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
เฮ้ย
ไม่ต้องรีบมันมันจะลอยแล้วหัวมันจะลอยแล้วแต่มันหนีไงปลาโตมันดื้อ
เหรอ
กว่าเขาจะได้เป็นชั่วโมงอะนะ
ปลาโตมันดื้อหน่อยแต่มัน
ปิดแอดปิดไหม
ยกนู่นนะ
ปิดปิดปิดถัง
ยกนู่นนะ
มันไอ้นี่ได้ มันเป็นเหยื่อปลาได้อยู่
ไม่ใช่
นะ
แดก
ตัวใหญ่
สวิตช์ตอน
ยกนู่นนะ
อะนะ
สองวิหลุดไปสองวิไม่เท่านี้แล้วมั้ง
ระวัง ไม่ มัน มันสายยาวเปล่า อยู่ทางไหนอยู่นู้น
สูงขาวสูงขาวเห็นไหมครับ ให้ลอย ให้ลอยให้ดีเกี่ยวทีเดียวให้อยู่นะปะ
ใจเย็นบอยจะสำเร็จแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
มึงเป็นเทพไม่ได้บอยครั้งแรกก็โดนของ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใจเย็นนะกดคันลงลึกๆให้งัดออกไปข้างหน้า
ใหญ่เนี่ย
งัดออกไปข้างหน้า
จับเลย
งัดออกไปข้างหน้า งัดออกไปอีกพี่งัดออกไปอีกอย่าให้เข้าใต้ท้องเปลือกหอยเยอะ
เดี๋ยวจะติดพวกนี้เขา ติดแล้วมั้ง
กดคันต่ำๆกดคันต่ำๆกดคันต่ำๆแล้วงัดออกไป
แม่งมาข้างหลัง
ไม่ถ้ามันเถียงมากไม่ต้องนั่นมากค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหัวลอยให้หัวมันลอย
ร้อยหนึ่งตัวหรือเปล่า ปลาวัว เออก็ปลาวัว
ช่อนด้วยแรงมันมีหลายก๊อกเลยนี่
โคตรเอามาอภิมหามึง
อืม
ไกลแล้ว ตัวนิดเดียวแม่งรอด
กดคันลงไปต่ำๆแล้วก็ให้งัดออกไปข้างหน้าเพราะว่า
เจอชุดเล็กด้วย
คือพยายามอย่าให้สายมันโดนท้องเรืออย่างเดียว
ถูเรือ
เฮ้ยร้องเอิกเอิกเอิกเลยเว้ยเฮ้ย
ใครช่วยเปล่าวะเนี่ย
อย่าเลยช่วยเดี๋ยวขาดมาเดี๋ยวช่วย
ไม่ถ้าเป็นมือขวา เป็นมือขวาเนี่ยยังพอ พี่กดคันลงไป ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเล่นอ่ะ ค่อยๆ
มึงคิดสภาพว่ามันเป็นปลาบึกไอ้บอย
ถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วบอกแล้วกันบอย
เฮ้ย มึงอย่าให้ใครมาขโมยซีนะไอ้บอย
แต่ถ้าหลุดเดี๋ยวว่าแต่อดทนให้ถึงที่สุดก่อนไม่ไหวแล้วค่อยบอก
ไม่ พี่ไม่ต้องพูดละเดี๋ยวให้เขาเล่น อัดปลาร้องเอออ่ะเอออ่ะ
ไหนวิดีโออัดที่ยังอ่ะของบอยอ่ะ
นี่ไงอัดตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ขึ้น
จมลงจมลงเออ
แหมเอ้ยคู่มันอ่ะเมื่อกี้เนี่ยมันน่าโดนเนี่ยเดี๋ยวดีลูกปลาปล่อยสายลอยน่ะเดี๋ยวโดน
โอ้ยแรงมันเยอะจังวะ
ถ้ายังอยู่อ่ะโหคู่มันอ่ะแน่นอนเลยน่าโดนอ่ะโยนเหยื่อโยนโยนเหยื่อทันตอนนั้นน่ะยังไงก็ไม่รอดนะโยนไปก็ซัดเนี่ย
แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่เกี่ยวไว้ใช่ป่ะ
ใช่
ไอปลาวัวแม่งต่อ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 เป็นสิบตัวเลยอ่ะ
เยอะมากเลยอ่ะเออ
รอปลาเป็นไม่น่าเอาวะ
อืม
นู่นมานู่นแล้ว
เดี๋ยวเอานี้ขึ้นก่อนเดี๋ยวเอาหมึกลงหน้าดินได้
คู่มันน่าจะมาอีก
มันแอบมองอยู่
ดีเอาตะขอมาอีกอันนึงดีฝ่าวะกลัวเกินนู่นนะอันนั้นนะเอามา
เฮ้ยมัน
เรื่องพี่ค่อยนี่อัน
สะบัดมันสะบัด
สะบัดสะบัดสะบัด
นี้คนละอัน อืมไปแล้วใจเย็นใจเย็นโอ้ด้วยมันว่ายทีน้ำหางมันอยู่นี่อ่ะ เนี่ยปลาอยู่ลึกๆดูมันว่ายดูน้ำหางมาถึง
โอ้โห
ขาดด้วยบอย
ปั๊มปั๊มงัดออกปั๊มงัดออกปั๊มงัดออกนู้น กดคันต่ำๆอย่าให้เข้าใต้ท้อง อย่าให้เข้าใต้ท้อง กดขั้นต่ำๆกดขั้นต่ำๆไม่เพราะว่ามันเรา
เข้าใต้ท้อง
ไอ
กลัวกลัวใต้ท้องอย่างเดียวไงพี่
ไอไอช่อนทะเลนะเว้ย ไม่ใช่ไอช่อนบ้านไม่ต้องงัดคันสูง
กลัวกลัวใต้ท้องอย่างเดียวไง
มีหงมีหอยนะ
เออ มันมันธรรมดาถ้าเกิดปกติ ถ้าเข้าใต้ท้อง ถ้ารอดฝั่งนี้ออกฝั่งนี้นะโอกาส นั่นน่ะยาก
มึงอย่าคิดว่ามันเป็นปลาชะโดนะไอ้บอย อย่าไปงัดมันสูงมาก
เออเดี๋ยวตะขอสองอันอันนี้เกี่ยวแล้วเดี๋ยวอีกอันนึงช่วยเกี่ยว
ยื่นออกไปล้างออกไปข้างหน้านู่น
อันเดียวมันเอายกมันขึ้นหรอก
ผมกลัวไปเกี่ยวอันเดียวแม่งกลัวแม่งสะบัดอะดิ
แต่เกี่ยวเกี่ยวอันแล้วเดี๋ยวเอาอีกอันนึงช่วยเกี่ยว
แต่ในคลิปไอ้นั่นน่ะแม่งเกี่ยวอันเดียวอะกะว่าอยู่อะแม่งสะบัดเลยอะไปทั้งตะขอทั้งปลา
บอกแล้วถ้าไต่กลางเกือบ